ป้าจิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อะไร
นี่ มาอ้อนแบบเนี้ยมีอะไรหรือเปล่า
ป้าจิต โถ หนูไม่ได้อยากได้อะไรซะหน่อยหนูก็แค่อยากกอดแม่จ๋าแล้วก็อยากกอดป้าจิตแบบนี้
นี่โตเป็นสาวแล้วนะยังทำตัวเป็นเด็กๆอยู่ได้
เป็นเด็กสิดี นี่อย่าเพิ่งรีบไปมีแฟนละลูก หรือว่า
เดี๋ยวหนูขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวลงมาหนูมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกค่ะ ขอตัวนะคะ แม่จ๋า แม่ ไม้อะก็ไม่ได้เกเรอะไรมากมายเด็กผู้ชายก็แบบนี้แหละ
ทำไมไม่เห็นจะเหมือนกล้าเลย นี่เอาแต่ตีรันฟันแทงกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน แม่เป็นห่วงไม้นะลูกแม่กลัวว่าไม้จะโดนทำร้ายแล้วก็เอาไปทิ้ง แล้วแม่ก็หาน้องไม่เจอเหมือนคราวนั้นอีกอะ คนสมัยเนี้ย ไว้ใจได้ที่ไหนอะ
โธ่แม่ แม่ยังไม่แก่ซะหน่อย คิดเหมือนป้าจิตไปได้
เรานี่นะ ว่าป้าจิตเขาทำไม
ไม่เอาไม่ร้องแม่ แม่จ๋า พรุ่งนี้แม่เข้าโรงงานหรือเปล่าจ๊ะหนูอยากพาเพื่อนมากราบทำความรู้จักแม่ที่บ้านนะจ๊ะ นะ
เพื่อนผู้หญิงหรือว่าเพื่อนผู้ชายล่ะ
ก็ ผู้ชายค่ะ
ถึงว่าลูกสาวแม่สวยขึ้น ดวงใจ จะชอบพอกันเนี่ยแม่ก็ไม่ว่านะลูก ขอให้เข้าตามตรอกออกตามประตูก็แล้วกันเข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วงจ้ะหนูไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอน แม่ใจดีที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
เอารถออกทีฉันมีธุระด่วนที่โรงงาน
ได้ครับคุณจันทร์
แม่จ๋าแม่จะไปไหน แม่ลืมหรือเปล่าเพื่อนหนูจะมากราบแม่วันนี้
ดวงใจโทรศัพท์ไปเลื่อนนัดเพื่อนก่อนนะลูก แม่ต้องรีบไปที่โรงงานมีธุระด่วนเกิดเรื่องที่โรงงานนะลูกนะ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป